แห่งหนึ่งค่ะ
โอ้ยนะ โอ้ย โอ้ยไม่ไหวอะเนี่ย โอ้ยเจ็บมากเลยนี่จะคลอดแล้วมั้งเนี่ย ปวดท้องปวดขี้เลยโอ้ โห เร็วเร็วเลยรีบไปหาหมอเร็ว
ร้องไห้ครับ
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ของคนไข้ไหมคะ
ไปไหนก็ไป เร็วไม่ไหวแล้ว เร็ว เข็มนี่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 โอ้โห
อ๋อเรื่องประกันสังคมใช่ไหมคะรบกวนไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมให้คำแนะนำได้ด่วนมากนะคะ ค่ะ
ครับ ผมไปประกันสังคมอะครับ
ไปไหนครับพี่ พนักงานประกันสังคม
ครับ
ขึ้นเลยครับ
ค่ะณสำนักงานประกันสังคมค่ะ
เท่าไหร่ครับ
20ครับ
ครับเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาติดต่อเรื่องอะไรคะ
ผมติดต่อเรื่อง ครอบครัวนะครับ ต้องทำไงบ้างครับ
ค่ะเชิญด้านนี้เลยค่ะ
เราเป็น
สวัสดีค่ะ ค่ะคุณส่งเงินประกันสังคมครบตามกำหนดหรือเปล่าคะตามกำหนดแล้วต้องส่งเงินประกันสังคมอย่างน้อย7 เดือนติดต่อกันนะคะภายในระยะเวลา15 เดือนค่ะก่อนการคลอดบุตรนะคะ
ครับครับ ผมจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างครับ
คุณสามารถเบิกค่าประกันสังคมในการคลอดบุตรได้สูงสุด 13,000 บาทนะคะ
ครับ
โดย ต่อการคลอดบุตร1 ครั้งถึงแม้ว่าลูกคุณจะคลอดออกมาเป็นแฝดคุณก็ เบิกได้แค่ 13,000 บาทเท่านั้นค่ะแล้วคุณก็จะได้ค่าจ้าง จากการเสียเวลาในการ ลางานเพื่อคลอดบุตร โดยคิดเป็นเฉลี่ยร้อยละ 50% นะคะ
ครับผม
เป็นระยะเวลา 90 วันค่ะ
ครับ เงิน 13,000 บาท มันครอบคลุมถึงค่าใช้จ่ายอะไรบ้างครับ
ก็ครอบคลุมตั้งแต่ตรวจครรภ์ฝากครรภ์ ค่ายาค่ารักษาพยาบาลในสถานพยาบาลนะคะรวมถึงค่า บริบาลค่ารักษา เด็กทารกค่าขนส่งค่าพาหนะสำหรับรับส่งผู้ป่วยนะคะรวมถึงค่าบริการอื่นๆด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะคุณสามารถใช้บริการ ทางโรงพยาบาลใดก็ได้ค่ะตามที่คุณสะดวกแล้วค่อยมาใช้เอกสารยื่นขอเบิกกับประกันสังคมภายหลังได้ค่ะ
ครับ ถ้าผมกับภรรยาผมทำประกันสังคมทั้งสองคนเลยครับผมสามารถเบิก ค่าประกันสังคมทั้งสองคนเลยหรือเปล่าครับ
ในกรณีนะคะไม่สามารถเบิกได้ทั้งสองคนนะคะคุณสามารถเบิกได้แค่สิทธิ์เดียวเท่านั้นค่ะ
สิทธิ์เดียวเลยครับ
ค่ะ
แล้ว ถ้า ถ้าผมมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ ผมจะเบิกค่าสูงสุดได้กี่คนครับ
กรณีนี้สามารถเบิกได้สูงสุดไม่เกิน 4 คนนะคะ
ครับ
โดยฝ่ายภรรยาคุณ2 คน สามารถเบิกได้2 คน ทางสามีเบิกได้2 คน ถ้าสมมุติว่าคุณมีลูกคนที่5เกิดขึ้นมาคุณจะไม่สามารถใช้ สิทธิจากประกันสังคมได้ ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่คุณหรือภรรยาของคุณ
ครับผม
ไม่ได้ส่งเงินเข้ากองทุน ก็จะสามารถเบิกได้แค่2คนเท่านั้นค่ะ
หลังคลอด ผมจะได้รับ ค่าเลี้ยงดูจากประกันสังคมอีกหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะเป็นการเบิกค่าสงเคราะห์บุตรนะคะ
ครับ
คือเป็นเงินสงเคราะห์บุตร ตั้งแต่วันแรกที่ลูกคุณเกิดถึง6 ขวบโดยจะได้เบิกได้เดือนละ
ครับ
400 บาทต่อ1คนนะคะ โดยสูงสุดไม่เกิน2 คนค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ คุณเงื่อนไขในการที่จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรก็คือ คุณจะต้องส่งเงินประกันสังคมอย่างน้อย 12 เดือนภายในระยะเวลา
ครับ
36 เดือนก่อนที่คุณจะ ขอเบิกเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณทำงานมาครบ 12 เดือนแล้ว ตลอดเวลา 12 เดือนที่คุณทำงานมาคุณ จ่ายค่าประกันสังคมครบทุกเดือนติดต่อกันนะคะเดือนที่
ครับ
3 สมมุติว่าคุณคลอดบุตรคุณก็สามารถที่จะ เบิกค่าสงเคราะห์บุตรได้เลยค่ะ
แล้วถ้าเกิดผมไม่ได้คลอดในโรงพยาบาลในสังกัดนะครับผมสามารถที่จะเบิกค่าใช้จ่ายได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะ คุณต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ แล้วก็นำเอกสารมายื่นกับทางประกันสังคมภายหลัง
ครับผม
สามารถเบิกได้ค่ะ
แล้วผมต้องนำเอกสารอะไรมายื่นบ้างครับ
ก็มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สูติบัตรตัวจริงนะคะ พร้อมสำเนา
ครับ ครับ
แล้วก็คุณจะต้องกรอกใบสอบสปส201นะคะ แล้วก็มายื่นเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์กองทุนทดแทนนะคะที่ประกันสังคมนะคะ
ครับ ครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
มีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่มีแล้วครับจบได้เลยครับ ทำไม่ได้แล้วครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับการแสดงก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับ การแสดงก็หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะได้ผลประโยชน์หรือได้ประโยชน์จากการที่แสดงละครไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ